ออกตามหาม้าทอง ที่อยู่ในความฝันครับ
โอ้หญิงมองฉันเหนื่อยแล้วนะเพคะ ม้ามันจะมีไหมล่ะองค์หญิง เดินมา
ไอ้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 
เดี๋ยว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 
ไอ้
นี่ไงมาทองตัวนี้องค์หญิงใจเย็นก่อนสิเพคะ
โอ้โห เอาแป๊บเลย
โอ้ยเราไว้ใจได้หรือเปล่าทองตัวนี้ไงเราจะฝันเห็นไง
เอ๊ะไอ้ยิงเฉยๆมึงอะไอ้นี่แปลก เห็นผู้หญิงไม่ได้มึงเป็นม้า เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยมึงเนี่ย
ระวังด้วยเพคะองค์หญิง
แปลกจริงๆเห็นผู้หญิงไม่ได้ แต่กูนี่แปลกกว่านะ
เห็นไหมบอกแล้ว
กูไม่เห็นแต่กูได้
องค์หญิงเพคะ
อยู่เฉยๆเลย
นี่เหรอเพคะมาทองที่องค์หญิงฝันถึงอ่ะใช่มาทองตัวนี้แหละหญิงตามหา
คุณเหรอไหมคะ
เออ ลุงลุงจ๋า
เออเออว่าไงครับคุณหนู
เออลุงจะเอาม้าทองตัวนี้ไปไหนแล้วจ๊ะ
อ๋อตั้งใจจะเอาม้าทองตัวนี้ไปขายในเมืองหลวง
โอ้
อุ๊ยดีดีเลยไหมคะ
เอาไปขาย
ซื้อต่อเลย
เออ ลุงจ๋าลุงไม่ต้องไปไกลถึงในเมืองเลยนะจ๊ะเดี๋ยวม้าทองตัวเนี้ยหญิงจะซื้อเองจ้ะลุง
อ๋อจะขอซื้อม้าทองตัวนี้
ใช่จ้ะ
โอ้ยอย่างนี้ ลุงขายไม่แพงอ่ะลุงคิดคุณหนูเนี่ยเอาแค่พันหนึ่งพอแล้วอ่ะ
พันเดียวเหรอจ๊ะ
พันเดียว
พันเดียวเองพี่
เออ
นั้นเอาอย่างนี้นะจ๊ะลุง ลุงขายหญิงพันหนึ่งใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวหญิงจะให้ลุงพันห้าจ้ะ
ได้ เอาไปเลยลุง
เอาไปเลยจ้ะลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เท่าไหร่นะ
พันห้าจ้ะ
ให้พันห้า
ใช่จ้ะ
แป๊บหนึ่งนะ
ใจดีไหมคะ
มาทองแล้วนะ
ขายพันหนึ่ง มาให้พันห้า พันหนึ่งพันห้า เฮ้ยนี่เขามาต่อแล้วดูนี่ว่า โอ้ยไม่เอาอะพันหนึ่งนี่จะมาต่อพันห้าจะไม่เอาดีไม่ดีเลยเจ็ดร้อยนะ
เอา เอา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 จับพันหนึ่งก็พันหนึ่ง
กูถึงว่าพักนี้ขายของไม่ได้กำไรเลย
เออพี่
อะไรไปคะหญิง
พี่พี่พอมีเงินติดตัวมาบ้างไหมอ่ะ
พันเดียวพอ
เอาได้ได้ได้ไปครับจะมีเงินอยู่ไหมคะมีไหมคะ
เออ
ซื้อเลยไหมคะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
รีบรีบรีบซื้อเลยไหมคะ
เออ นี่จะลงพันหนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ๋า
อ่ะเออคุณหนูอันนี้แบงค์พันเหรอ
ใช่จ้ะอันเนี้ยแบงค์พันออกใหม่จ้ะลุงคนในเมืองเขาใช้กัน
ใช่ ใช่ลุงคนในเมืองเขาใช้เลยนะ
ใช่ ใช่ลุง
อ๋อคนในเมืองเขาใช้กัน
ใช่
ใช่จ้ะ
เป็นแบงค์พันออกใหม่
ใช่
ใช่จ้ะลุง
โอ้กูนี่ฉลาดแท้นะเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนนี่มึงเห็นแบงค์พันออกใหม่เปล่า งงงงไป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 อยู่เขาอ่าเชื่อไปหรือต้องให้แกะด้วยไหม
แกะแกะเลยลุงแกะ
แกะเลยไหนเลยจ้ะลุง
เราต้องแกะด้วย โอ้ ยืนดิ ตั้งแต่ขับรถป้ายแดงหวยออกสามตัวตรงโอ้ ใช้กูแม่งยังทาส คนเห่อไงขับรถสปอร์ตแม่งเปิดประทุนหน้าโกกลม เหงือกแห้งถึงงานอะไรเงี้ยเออ
โอ้ เร็วๆสิลุง
เร็วๆสิลุง
มึงไม่ต้องมารักกูหรอก กูขายมึงไปแล้ว ไม่ต้องรักกู มึงระวัง รถสปอร์ตมึงอ่ะกูจะขโมยหลังคามึงไปขาย ที่พายขยันเปิดจัง ยุดยายันพระรามห้าเปิดได้ทั่ว มาถึงงานหัวแดงไปไอ้หลังเลยไง ไปกูไม่ต้องรักกู โอ้
โอ้ย
นี่
คะหมาสวยจังเลยเพคะ
มาทองมาทองจ๋า มาทองไม่ต้องกลัวแล้วนะจ๊ะมาทองมาอยู่กับหญิงแล้วหญิงจะพามาทองเข้าไปในเมืองนะจ๊ะแต่ตอนเนี้ยก็ใกล้เวลาพบค่ำแล้วหญิงขอนอนพักที่นี่แล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยออกเดินทางกันนะจ๊ะ
ไปเพคะ
ฟังภาษาคนเลย
ตะวันเริ่มตกดิน
ได้เพคะไม่ต้องห่วงพักผ่อนเถอะเพคะ
ความมืดเข้ามาปกคลุม การเดินทางก็มีอันตราย เลยชวนกันพักผ่อน